ที่เราจะขึ้นรถ ก็หลับตาให้มั่นสำรวมจิตดึงขึ้นมา
เคยมีเด็กรุ่นรุ่นหลงไปห้าคนนะเสียชีวิตสองคนรอดมาได้สองคนนี่ที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นแต่แต่นั้นมาเราก็เอาผ้าแดงไปขึงไปกั้นแล้วก็ไม่ให้โยมผ่านเลยนั้นไปแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไป เป็นผ้าแดงอัศจรรย์ โยม มีปากกามีดินสอไปเขียนเขียนชื่อที่อยู่ที่มาที่ไปอธิษฐาน แล้วเกิดความสำเร็จ
ครับก็มีเรื่องหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับสรพงษ์ชาตรีและชาวคณะก็มีความเคารพในรอยพระบาทภูเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับก็ไปไหว้ทุกปีฤดูเทศกาลที่เปิดให้ไหว้เอาระฆังไปถวาย
ไหว้พระพุทธบาทให้ได้ผล กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาคิชฌกูฏท่านจะประสบความสำเร็จโดยเร็ว
ที่สุดมหัศจรรย์แห่งศรัทธา สูงสุดแห่งการบูชากราบไหว้ เหตุใดประชาชนทุกสารทิศจึงหลั่งไหลสู่ที่นี่ เขาคิชฌกูฏคิชฌกูฏ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้องด้วยวิธีเป็นอย่างไร สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อสิ่งใด ทำไมจึงต้องกราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง หาคำตอบการนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสร้างบุญบารมีและมงคลแก่ชีวิต
ไหว้ตามสถานที่ต่างๆให้ถูกวิธี
ศรัทธามันได้
จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียน หรือท่านพระครู ท่านพระครูธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิกเขาคิด ชกูฏที่ใหญ่ที่สุด เทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระบาทเรื่อยมา ปวงชาวประชาและต่างมาแสวงบุญ ท่านสร้างหนทางนำมารถขึ้นเขามี พระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณแห่งวัด กระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าวาดวัดพลวง เป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูละพุทธบท บริบาลมีกรรมการสามท่านเฝ้าเพียรพระอาจารย์แยมและอาจารย์จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระ อาจารย์จำเนียนญาติโยมต่างเวียนมากราบไหว้บูชา หลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน พระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนักปฏิบัตินักพัฒนา นั้นมาสิ้นบุญสุดแสนอาดูลท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา เหมือนดังฟ้าผ่าสิทธามองไม่สองห้าห้าห้าท่านมาลาจากไกล สุดแสนอาลัย ท่านมาจากลาชาวพุทธทั่วลาพากันมองเศร้าโอ้หลวงพ่อเรา ท่านสิ้นแล้วนาทับถือความดีของท่าน ระบินระบือกล่าวขานท่านคือพระผู้อารี ท่านพระครูธรรมสรคุณนะท่านเป็นนักบุญเกื้อกูลทุกที่ผลงานของท่านหลายหลากมากมีโอบอ้อมอารีปราณีทุกคน การแพทย์พื้นบ้านทั้งพระศาสนาสร้างวัดสร้างวาไฟหา อันเด่นชัดนั้นนำวัดเข้าบ้านท่านได้ดำเนินการสิ่งดีเอาไว้ช่วยเหลือโรงเรียน ที่ขาดปัจจัยขาดครูผู้ให้งานด้านวิชาด้านการส่งเสริมซึ่งวัฒนธรรมสุดแสนเลิศล้ำละงดงามนะสง่าป้องยาเสพติดนะโครงการลานกีฬาลานการศึกษาลานวัดลานใจ งานนมัสการรอยพระพุทธบาททุกทิศโยมญาติต่างก็หลั่งไหล ขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญ ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำมาส่องทาง โอ้
เราจะไม่โปรยดอกไม้เราจะไม่โปรยเหรียญเราจะไม่โปรยพลอยอะไรต่างๆหรือเราจะไม่นำธูปเทียนมาวางแต่จะปิดทองเท่านั้นโยมนะเพื่อให้ทุกคนนั้นได้เห็นรอยพระบาทกัน อาเชิญเจ้าค่ะนะถ้าพร้อมแล้วเชิญโยมกราบรอยพระพุทธบาทก่อนนะสามครั้ง กราบเลยเจ้าค่ะนะ อ้าวกราบเสร็จเรียบร้อยต่อไปเชิญท่านสาธุชนตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมตั้งนะโมสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจกล่าวคำบูชา อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ทุติยัมปิ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ วันทานะ นะมามิหังตติยัมปิ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ต่อรอยพระพุทธบาท ณ บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ ด้วยการบูชานี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ไม่รู้ทาง ไม่เคยขึ้นไปเดินก่อนเลยตัดทางแต่ ก็
จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียน หรือท่านพระครู ท่านพระครูธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิกเขาคิดชกูฏที่ใหญ่ที่สุด เทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระบาทเรื่อยมา ปวงชาวประชาและต่างมาแสวงบุญ ท่านสร้างหนทางนำมารถขึ้นเขามีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณแห่งวัด กระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าวาดวัดพลวง เป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูละพุทธบท บริบาลมีกรรมการสามท่านเฝ้าเพียร พระอาจารย์แยมและอาจารย์จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระ อาจารย์จำเนียนญาติโยมต่างเวียนมากราบไหว้บูชา หลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน พระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนัก ปฏิบัตินักพัฒ
จ๋า ตัวน้อยๆสร้างบุญไว้ สร้างเป็นร้อยให้หนูนั้นจงกระเสมสี ให้หนูนั้นจงนี้แต่ไปถวายสังฆทานกันคนละถังคนละถัง พร้อมด้วยคุณผ้าไตร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พุทธ
อ่าหาที่นั่งได้เลยเจ้าค่ะ ด้านนี้ได้คุณแม่
มีโอกาสได้ร่วมกอง
ลงลง
พ่อและเป็นบุญใหญ่
จากคุณน้องมาด้านนี้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง พุทธปะทัง สัจจะ คาระเวนะ
ติดให้สูงนะบารมีท่านจะได้สูง อธิษฐานถึงความเป็นเศรษฐีทุกภพทุกชาติจะเกิดชาติหน้าชาติใด ก็เกิดในตระกูลเศรษฐี
เคยมีเด็กรุ่นรุ่นหลงไปห้าคนนะเสียชีวิตสองคนรอดมาได้สองคนนี่ที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นแต่ตั้งแต่นั้นมาเราก็เอาผ้าแดงไปขึงไปกั้นแล้วก็ไม่ให้โยมผ่านเลยนั่นไปแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไป เป็นผ้าแดงอัศจรรย์ โยม มีปากกามีดินสอไปเขียนเขียนชื่อที่อยู่ที่มาที่ไปอธิษฐาน และเกิดความสำเร็จนี่ที่มาที่ไปอีกส่วนหนึ่งที่มันต่อเติมขึ้นมาอันนี้ก็ขอเข้าใจกับญาติโยมในวันนี้หลวงพ่อเองฐานะประธานบริหารตั้งแต่หลวงปู่ได้สิ้นบารมีสิ้นบุญแล้วจะมาได้รับฐานุมัติจากคณะสงฆ์ของจังหวัด ให้มาเป็นตัวแทนเป็น ผู้บริหาร
กราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง มหัศจรรย์แห่งศรัทธาสูงสุดแห่งการบูชากราบไหว้ เหตุใดประชาชนทุกสารทิศจึงหลั่งไหลสู่ที่นี่เขาคิชฌกูฏคิชฌกูฏ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้องด้วยพิธีเป็นอย่างไร สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อสิ่งใด ทำไม จึงต้องกราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง หาคำตอบการนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสร้าง ที่สุดมหัศจรรย์แห่งศรัทธาสูงสุดแห่งการบูชากราบไหว้ เหตุใดประชาชนทุกสารทิศจึงหลั่งไหลสู่ที่นี่เขาคิชฌกูฏคิชฌกูฏ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ต้องด้วยพิธีเป็นอย่างไร สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อสิ่งใด ทำไม จึงต้องกราบไหว้และเขียนบนผ้าแดง